ณฟาร์มที่ชานเมืองแห่งหนึ่ง ที่ที่เหล่าผู้คนอาศัยกันอยู่อย่างสงบสุข โดยที่ไม่ได้คาดคิดเลยว่า วันนี้ความวุ่นวายครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
ว้าย
อะไร อะไร
ฉันฝันร้ายว่าฉันกลายเป็นหมาแล้วก็ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้กับหมาโง่
โอ้โฮ นายนายฟังฉันนะโซล่า
ว่า
นายฟังฉันนะ
อะไรอ่ะ
นายไม่ได้ฝันมันคือความจริงเพื่อน
ความจริงเหรอ นายก็ฝันเหมือนกันนะ แล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ย อ๋อ
ไป
เดี๋ยวนะ
เราจำได้แล้วเราคุณครูกะเขาบอกว่าเขาจะพาเรามาเที่ยวที่บ้านของเพื่อนของคุณครูกะที่สนิทกันเมื่อ100 ปีก่อนใช่ไหม แล้วเขายังมีชีวิตอยู่เหรอเพื่อนของคุณครูเนี่ย
เขาตายไปแล้วครับกลายเป็นปุ๋ยอยู่ตรงนั้นนะ
<laughs> เป็นปุ๋ยด้วยนะ
โอ้โห
เนี่ย
แล้วคนข้างนอกนี่ใครคะ อู้ไปแล้วดี
น่าจะเป็น น่าจะเป็น ทวดของทวดของทวดของทวดเพื่อนครู
คนข้างนอกเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านครับที่เขาชอบมาอิงแอบอาศัยอยู่แถวนี้ครับ
เดี๋ยวเพื่อนของเพื่อน โอ
เพื่อน้บ้านเหรอเนี่ยมาแอบอยู่ได้ยังไงอ่ะ
เว้ยเขาหลับอยู่อ่ะ
ใช่แล้วที่เห็นเขาคาบ เห็นที่เขาคาบอยู่นี่ไม่ใช่อะไรฮะพอดีหลอดดูดเฉยๆเข้ามาดูดตอนก่อนนอน
ไม่ใช่ว่าเป็นฟางข้าวมาเคี้ยวเล่นเหรอ
เออฟังข่าวหรือเปล่า แล้วคนเนี้ย
เขาเป็นวัวหรือเปล่าฮะ
นะคุณครูกะ อุ้ยเขากำลังเล่นเพลงด้วย
อ๋อคนนี้เขาเป็นคุณลุงสายดนตรีครับผมชอบเล่นดนตรี
โตโต โตโตเขาบอกว่าที่เนี่ยสงบสุดสุดมากเลยฉันก็เลยมาเล่นแบนโจโอคลายเครียด
อ๋อ
ให้รับบรรยากาศ
บันโจคือเนี่ยเหรอ
แบนโจ เออมันคือกีตาร์รูปแบบนึงนี่ไม่รู้จักเหรอเนี่ย
อ๋อ ไม่รู้จักใครจะไปรู้จักอ่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อันนี้อะไร
เอ้า
นั่นน่ะ
เอ้ยนี่ใส่ส้วมไหมเดี๋ยวต้องทำกินก่อนทำกินก่อน
ห้องน้ำครับห้องน้ำ
ร่วมดิ
เดี๋ยวๆๆๆๆคุณไม่ใช่หมาครับผมใจเย็น
อ๋อไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่แล้วเนาะโอเคไม่ใช่ละ
อะไรหมา
อุ้ยตาย
เออไม่ใช่แล้วสิ
ว้ายขี้
ขี้อะไรแก
ที่ไหนล่ะนั่นมันแกะ
นี่ อ่ะไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยวนะ
ขี้หายอ่ะ เมื่อกี้เราเห็นขี้อ่ะใครหยิบไปแล้วเปล่า
ดีน้องแกะหวัดดี
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่มีไม่มีไม่มี
โดนแล้วหยิบขี้ไป
ออกมาออกมาออกมา
ไม่มีใครหยิบอะไรไปให้แล้วเนี่ย
แน่ๆเลย
ออกมาไอ้ตัวสกปรก้
โอ้ยขี เมื่อกี้เราเห็นขี้
ออกมา เฮ้ย
แล้วคนนี้ล่ะอู้เขายืนคาบใบไม้อีกแล้วโซละ
ไม่ใช่ใบไม้ก็บอกอยู่ว่าฟาง
นี่ครับคุณกิ๊ฟผมมีของจะให้ฮะ
เย้
ให้ลองเข้าเมืองไปซื้อของมัน
<chuckles> เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เอาสิ
กูว่าใครมาตีเราวะ
เอาสิ
ที่นี่มันมีซอมบี้ด้วย
เออ
นี่
เพราะว่าเธอตัวเหม็นซอมบี้ก็เลยมาหา
นี่ นี่ไฟซอมบี้ขี้นี่
โอ้
เหม็นไหมเหม็นไหมเหม็นเหรอเหม็นไหม
โห โคตรโหดเลยภาคซอมบี้นี่พี่
โอ้โห
โอ้ my god ไปแล้ว
โอ้ คูกา
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมกำลังหนีอยู่
มีเตียงอีกไหมอะคะ ต้องการเตียงค่ะต้องการเตียงค่ะ
มีสองเตียง อันนี้มีแต่อาหารเตียง
เตีย งนอนเตียงนอนทำไงดี
นอน
มีขนแกะอีกไหม
อ่ะมันมีแค่สองใช่ไหมง่ายๆศึกแย่งเตียงกันมา
ฉันจะยืนมองนายอยู่ตรงนี้เพื่อน ฉันจะยืนกดดันนายจนกว่านายจะลุก ยัง นอนได้อีกขนาดมีคนยืนกดดันอยู่
ฉันไม่ได้ยินฉันไ
ได้เพื่อนได้ฉันจะให้มองเห็นตรงนี้แล้วกัน
ม่ได้ยินฉันไม่เห็นฉันหลับไปแล้ว
หลับไปแล้วแล้วมึงตอบได้ยังไง
เอ๊ะแล้วมันไม่มีขนแกะอีกอะแล้วจะนอนยังไงอะเดี๋ยวลงไปถามคนข้างล่างให้ว่าเขามีเตียงให้อีกสักอันหนึ่งไหมมานี่เราขอเตียงเขามาได้แล้วเนี่ยอ่ะ
อ่ะ
เอาไป
โอ้ขอบคุณมาก
คือว่า
นอนนี่
ครับผม โอเคโอเคโอ้โห
เออ
เตียงสีสวยอยู่คนเดียวซะด้วยทำมาเพื่อตัวเองล้วนๆไม่ได้ทำมาเพื่อคนอื่นเลยสุดยอดมากครับผมโอเคนอน
ตื่นเช้าไปทำงานเออ
ให้ยก็ใส่มา
แต่ว่าไปจริงๆไง
ไปตื่นเช้ามา
จริงๆอ่ะเธอมากับคุณครูแต่ฉันมาที่นี่ก่อน
อ้าว
ฉัน
บ้านเพื่อนของครูทำไมโซล่ามานี่ก่อนล่ะ
เออเขาจ้างฉันมาทำงาน
อืมอย่างงี้นี่เอง
งานฟาร์มเต็มเลยเนี่ยเห็นไหม
อ่ะโซล่านั่งกินข้าวก่อน คุณครูมา
โอ้ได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 ้
เออกินอาหารก่อนไหมกินอาหารก่อนไหมเออ
กิน
กินเสียอาหารเมนูดีนะเนี่ย
ไม่ เออคุณครูไปนั่งที่ครู
อืม อืม
อาหารดี
อือไม่ ได้เลยเพื่อนได้เลยได้เลย
ๆมันคืออาหารดีๆของนาย
ได้เลยได้เลย ใช่ใช่เพื่อนใช่ใช่ ใช่เพื่อนใช่ๆนายดูนะนายดูนะเอาไปอือ
โยนมาทางไหนเนี่ยไม่เห็น
ฉันปาขี้บอบ ฉันปาขี้บอบบางให้โดนนายแต่มันปักแต่มันไม่มีนายกระเด้งเลยสักกระแอะเดียว
แต่ว่านาย
นี่มันขี้ล่องหนชัด
แต่ว่านายอะเผลอปลาโดนหน้าตัวเองเพราะนายตัวกระเด้ง
ๆโอ้โฮ
ปาโดนหน้าเลย
ด้วยตอนปลา
ปาโดนหน้าตัวเองคนบ้าอะไรจะปาโดนหน้าตัวเองวะ
เออว่ะ คุณครูปาโดนหน้าตัวเองหรือเปล่า
ไม่นะผมก็ไม่กระเด้งนะ
โอเคไม่มีอะไรแล้วนะ
เออ นี่แหละชีวิต ที่แสนจะไม่สงบสุขเลย
ยังมีมาอีกยังมีมาอีก
อันนี้คืออะไรนะ
อะไรเหรอ
อันนี้คืออะไรวะ
มันคือจำนวนของสินค้าที่เราต้องเอามาแปรรูปนี่มันคือเครื่อง เฮ้ยเพื่อนบ้านนายอ่ะมาบอกซินี่เครื่องอะไร
ฮะ
อันนี้มันคือเขาเรียกว่าเครื่อง
เอ๊ะ
บดหญ้า
ใช่ใช่แน่นะ
ใช่ๆๆๆเออเนี่ยลองถามลุงคนนี้ดูอะ
ไงครับ
โอ
สวัสดี้ครับ
สวัสดีนะฉันชื่ออเล็กฉันเป็นคนดูแลงานที่นี่แล้วฉันก็อยากบอกพวกนายว่าพวกนายมาอยู่ที่หมู่บ้านหลังนี้เนี่ยต้องดูแลบ้านหลังนี้ให้ดีเข้าใจไหม
เหมือนเขาจะบอก
แล้วก็สิ่งที่พวกนายจะได้เจอก็คือทางที่ฉันจะชี้เห็นแขนฉันไหม
เหมือนเขาจะบอกว่ามีลูกสัตว์น้อยเกิดใหม่สองตัวด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าตัวไหน
นั่นแหละ
ตัวไหนหรอ
นี่
โอ้ไงหมาน้อยลูกหัว
เฮ้ยหมูมันหลุดอ่ะ Hello. โอ้โ
เออ
เฮ้ย
ห
โอ้ ที่นายบอกว่าสัตว์เลี้ยงตัวน้อยเนี่ยใช่ตัวนั้นหรือเปล่าที่มันกำลังยืนอยู่ตรงนั้น
กัน น่าจะเป็นแบบหมูสายพันธุ์หายากนะทุกคนไปซื้อของกันเถอะ ไปซื้อของกันนะ
ไปด้วยไปด้วย
ขึ้นมา
เออ
คุกกะขึ้นหลังรถมา
คุณครูขึ้นมา
คือพูดตรงๆนะว่าฉันขึ้นกระบะท้ายรถไม่ได้ว่ะเพื่อน
โอเคกันลาก่อน
ไม่ เพื่อนรอฉันด้วย
เย้
โอ้โห
คุณครู
โอ้โหเพื่อนนายทิ้งฉันแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อนโอ้โห
โอ้ยมันมาพร้อม creeper ด้วย
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
ตาย
โอ
โอ้
้
ดูวิชาการขับรถของฉัน
เฮ้ยไม่ได้มาทางนี้ไม่ได้มาทางนี้ไม่ได้มาทางนี้
ใคร
ไม่ต้องไปทางนี้
ตายตาย
มันชน creeper ได้ด้วยอ่ะ
ตายกูตายตาย
ชน creeper สิเว้ยไม่ได้ชนตู
ตาย
เอ้ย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 
เหมือน
เจอแล้ว
โอ้
เป็นการขับรถที่
โอ้โห
ทุเรศทุรังที่สุดเท่าที่เคยเจอมา
ตายจะตาย
เออ แล้วเป็นเท่าไหร่นะอยากรู้ อ้า
โอ้
นี่แน่อย่างน้อยก็ทุกอย่างก็สงบสุข โอ้ตายแล้วตายจริงด้วย
ว้าว ออกแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ลุงเขาไม่น่าจะรู้นะว่าเราแบบ แป๊บหนึ่งขอ
เฮ้ย
ไปรับคุณครูไปรับคุณครูไปคุณกิ๊บไปรับคุณครูไป
ควาย เฮ้ยเฮ้ย
อะไรโอ้โห
อะไรอ่ะนะ
โดนควายขวิดตาย
ควายขวิดตาย
โอ้โห อย่างอนาถเลย แล้วประเด็นคือคุณตายปุ๊บคุณ drop เงินด้วยคุณกิ๊ฟ
ใช่เราแอบขโมยตังลุงมา
นี่ครูกะฉันซ่อมพื้นบ้านของเพื่อนนายแล้ว
ตกลงห้ามเข้าใกล้ลูกควายเหรอควายขวิดเหรอ
ใช่
อาจจะ
โอ๊ยใช่จริงด้วยควายมันขีดอ่ะเฮ้ยหรือว่าเราใส่เสื้อสีแดงวะ <laughs> ไม่
เป็น
อาจจะ
ควายเป็นกระทิงหรือเปล่า
ไปได้นะผมว่า
มีความเป็นไป
มา
เฮ้ย
ได้
แล้วมันวิ่งขวิดแล้วมันวิ่งขวิดแล้วเออสีแดงเหรอสีแดงเหรอ
มันมีขึ้นรถด้วยนะมีขึ้นรถด้วย
อ้า
เออเออ
นะ ไปแล้วแล้วกัน
เออ
ครูกะตามมาตามมาดีๆนะ
มันโอกาสตามมาแล้วตามมา
ประเด็นคือแกไม่สงสารฉันเลยนะฉันต้องวิ่งตามเนี่ยฮะ
แล้วทำไม มีควายอยู่บนถนนด้วยเนี่ยเดี๋ยวนะ แล้ว
ประเด็นคือรถเราก็สีแดง
นี่เราอยู่อินเดียใช่ไหมเราอยู่อินเดียใช่ไหม ถึงมีการถนนได้เนี่ยโอ้
แล้วครูจะลงปีนนั่งหลังรถไม่ได้เหรอ
ใช่ครับผมนั่งหลังรถไม่ได้ฮะ
เออใช่ กระโดดขึ้นมาโดดขึ้นมาเลยไม่ได้
กระโดดอะ
นั่งไม่ได้ไปไปจะไปไหนก็ไปไปไอ้คันข้างหน้านะ จะวิ่งเร็วแบบเดอะแฟลชให้ดู
ไม่ต้องห่วงเราเร็วยิ่งกว่าเร็วกว่าไปถึงเร็วกว่าแน่นอน
ไปไหนเนี่ย
ไปถึงเร็วกว่า เออ
ไป
โอ้โห
เอาเร็วการนะ
ถึงเร็วกว่ากับนี้แกนะสิ
ลัดดู
โอ้โห
โอ้โหมันข้ามลัดล่อไปขนาดนั้น ชิบหาย
โอ้โหโอ้โห
บิดเอียดเอียด
จะถึงเมื่อไหร่เนี่ย มันลำบากกว่าเดิมไหมนาย
โอ้โหมีเสียงถอยหลังรถถอยหลังด้วยชิบหายโอเคผมถึงแล้ว
เอ้า ไว้หน่อยสินาย
โอ้โหที่นี่ไล่ ไล่องุ่นเพียบเลยคุณเอ้ย
ไวสุดแล้ว เมื่อกี้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเมื่อกี้ไม่มีอะไรทั้งนั้น โอ้ยต้นไม้
ปรับแอร์หน่อยสิ
ผมปล่อยให้พวกเขาขับไปดีกว่า
ร้อนเหลือเกิน
นี่มันรถกระบะรุ่นเก่ามากเลยนะมีแอร์เหรอ
ไม่แอร์ไม่มีแอร์เท่าไหร่เลยนะมันร้อนร้อน แล้วเรากำลังดูในรถอยู่นะเห็นโซล่าแบบโอ้โหขับใหญ่เลยตั้งหน้าตาขับโอ้โห
ต้นไม้สมัยนี้ด้วย
โซล่าอุ้ยตายแล้วโซล่าพาเรามาเดทแล้วเนี่ยโซล่าแล้วก็ ที่ไหนคะเนี่ย
ใช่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 
ที่นี่ที่ไหนคะ
A few moments later.
ใช่ใช่ใช่ผมเห็นแล้วต้องขอบคุณจริงๆขอกันเลยแล้วกันอันนี้
สวัสดีค่ะ โอ้โห สวัสดีค่ะ
โอ้โห บัตรไม่ดีแล้วล่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหคุณพระ
โอ้โห บัตรไม่ดีสุดๆไปเลย
โอ้โหให้
เอ้ย
เดี๋ยวนะ
ตายเถอะ
เอ้ยเอ้ยอย่า
ศาลหลัก ศาลหลักเมือง
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห
จัดวันเนี่ยโอ้โห
โอ้โหโอ้โหออกออกออกถ้างั้นออกออกไม่ไหวละ
มันใช่ศาลหลักเมืองจริงๆเหรอเฮ้ยแต่มีคนอยู่นะ
ผมว่าไป
เนี่ยเขาอยู่เนี่ย
มีคนอยู่แต่ซอมบี้อยู่เพียบเลย
แล้วเขา ก็ไม่เป็นอะไรเลยเขา คนมันไม่สนใจพวกเขาเลย สนใจพวกเรา
นั่นน่ะสิทำไมพวกมันไม่สนใจนี่ไงนี่ไงเผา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 ให้หมดเผาให้หมด
อ๋อ เขาขายอาหารน่ะ
เออ
เห็นเถอะ
ไปทางไหนอะ
ทางไหนแล้วเนี่ย
ไม่นี่น่าจะเป็นภัตตาคารนะ ต้องเข้าไปที่เมืองแต่ว่าตอนนี้มืดแล้วกลับบ้านนอนก่อนเปล่า
ภัตตาคารเหรอ
เกี่ยวตันยิงรถโอ้ยโดนโจรปล้นโดนโจรปล้น ช่วยด้วยโดนโจรปล้น โซล่าเราทำเดี๋ยวแสดงเป็นคนเมาโรเพเป็นคนเมาให้ไอ้ทำไมถนนมันไม่ตรงแบบนี้ล่ะเนี่ยฮะ
ตึงตึง
ไปกินอะไรมาฮะ
ไปทางไหนต่อ
เมดเนี่ย
ทางนี้หรือเปล่า
เมดนี่ไปกินอะไรมา
ทางไหน
เด็กคือเขาขับรถไปอยู่ตรงไหนแล้ววะเนี่ย
ฟาร์มอยู่ทางไหน
อ่านที่ป้ายก็มีนี่ไงฟาร์ม
ในสุดเราก็กลับมาหาครูได้แล้ว
แม่งเอ้ยข้างในเนี่ยน่ากลัวมาก ให้ตายเถอะผม
เดี๋ยวนะ
ไหนอะไร
ตกใจ
อะไรเนี่ย
อุ้ย
โอ้โห
คุณครูทำอะไรเนี่ย
ใครจะนอนสงบสงบเนี่ยโอ้
ผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นนะแต่ประเด็นคือเหมือนผมอยู่ใกล้ๆกับตุ๊กตามีตุ๊กตายืนเฝ้าผมเพียบเลย
ราตรีสวัสดิ์
โคตรน่ากลัว เดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนทำไมทุกคนไปนอนข้างนอกแล้วทิ้งให้ผมอยู่กับหุ่นขี้ผึ้งหลายตัวขนาดนี้เลยครับ ไม่เกรงใจผมเลยเหรอครับ
หลานหลานเพื่อนนายนี่
เป็นไง นอนหลับ เนี่ยหลานๆของเพื่อนคุณครูเปล่า
โอ้โห นอนไม่หลับเลยลุงแกผิวปากทั้งวันเลยครับ
โอ้โหเนี่ยตรงเนี้ยสบายมากเลยมีลุงเล่นกีตาร์ชิวๆไว้ด้วยอ่ะ
โอ้ยดีเหลือเกินตรงแกลองไปอยู่ตรงชั้นดิเหมือนกดดันให้โดนไม่นอนน่ะ
ไม่นอน
เออ
จะนอนไม่นอน
เขา
จะนอนหรือไม่นอน
อืม
ใช่ประมาณแบบว่ากดดันไง
ตอนระหว่างเดิน ทางกลับมาที่เนี่ยได้ของดีมาด้วยการหลงทาง
ได้อะไรอ่ะ
อะไรอะอะไรอะ
เออ แผนที่ที่นี่ไงจะได้กลับถูก
อ๋อ
อ๋อ โอเคโอเค
แล้วก็ยังได้แผนที่น่าสนใจมีอีก2
อะไรอ่ะ
อันด้วยอันนี้แผนที่ฟาร์มผึ้ง
อืม
ที่ฟาร์มผึ้ง
คุณกิฟต์ลองเอาไปดูครับ
แล้วก็อันนี้เมืองที่ไว้ไปซื้อของมาทีนี้จะได้ไปซื้อของได้จริงๆสักที
ดูบ้าง เฮ้ย
โอ้โหดูท่าน้อง
อุ้ยลุงแกโบกมือให้เราด้วยสวัสดีเอ้ยบายค่ะลุงหนูไปซื้อของให้ก่อนนะ
ถ้าน้องยืนสุดยอด โชคดี
เอ
อืม
นะสาวน้อย
๊ะ นายไปต่อเติมรถมาเหรอเนี่ยทำไมรถมันมีท้ายกระบะด้วย
อ่า ไม่อะรถใครก็ไม่รู้
เอาง่ายๆคือมันไปขโมยรถเข้ามาแหละครับไม่ต้องคิดอะไรมาก
มาคุณมา
<laughs> บอกทางไปเมืองหน่อย
เลี้ยวขวา
เอาด้วย
ว้า
<laughs> ไปซื้อของกัน
ว
ไปซื้อของกันจ้า
โอ้
โอ้โฮ
ย ลุงแกโมโหอะไรเฮ้ยขับรถภาษาอะไรวะ
ไปซื้อของครับ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะเพื่อนหนูสติไม่ค่อยดีค่ะหนูขอโทษค่ะ
โอ้โห
แล้วลุงมาเข็นเกวียนอะไรตรงนี้คะคุณลุง
อะไรนี่เป็นการ เปิดประตูสิเออ
เข้าได้นะ
ไหนอะ
อ้าว
เออเนี่ยข้างในมีอะไรเนี่ย
ร้านอะไรเนี่ย นี่ร้านขายอะไรเนี่ย
ร้านอะไรล่ะแบบ
いらっしゃいませโอจิจิซามะ
ไม่มีใครอยู่เลยนี่มันบ้านนี่
เสียง
อ้าว
ไม่ใช่ร้าน
เดี๋ยวๆๆมีของมีของมีของโอ้โฮมีหมวกมีดาบมี
โอ้
โจร
โอ้โฮเดี๋ยวๆๆจะผลักผมทำไมล่ะเฮ้ย
นี่จู่ๆก็เป็นโจรเฉยเลย
โอเคเอามาแล้วเอามาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โห
โอเคครับโอเคๆ
เรียบร้อย อ่ะสวัสดีค่ะ
ผมเจอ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 
ลินดา
กาแฟที่เมืองนี้ค่อนข้างอร่อยมากเลยไม่ได้มาซื้อกาแฟครับทำไมนี่ร้านขายเมล็ดพันธุ์
อ๋อ สวัสดีค่ะ โอ้นี่ไงซื้อเมล็ดพันธุ์ได้
แล้วร้านขายอุปกรณ์อ่ะ
ปลูกอะไรดีอะปลูกอะไรดีนายอ๋อไอตรงบ้านบ้านนี่คือเหมือนเป็นบ้านคนเนาะแต่ถ้าจะซื้อเมล็ดพันธุ์ต้องซื้อตรงนี้
อ๋อ อืมอันนี้มีแบบว่าขายพวกน้ำผลไม้หรืออะไรแบบนี้ด้วยนะโซล่า
เออ ขี้19ก้อนแลกตังค์ได้
โอ้โฮสุดยอดสุดยอด
เนี่ยเหรอ
กูกะ
เนี่ยเหรอโซละ
ทางซ้ายทางซ้ายโอ้ยโอ้เอามาขายกับหมอนี่ แล้วเอามาทุบหน้าบ้านเลยเสียดายบ้านบอลขี้เลยนะ
เสียดายอ่ะ
อ๋อนี่ไงขี้
เสียดาย
มันเป็นปุ๋ยเปล่า
ขี้ 15ก้อนหนังสัตว์หรืออะไรแบบนี้โอ้โฮ
อ่ะฮะ
โอ้ มา น้ำ
อ้าว อ้าวโซล่าเกิดอะไรขึ้น
อดไม่ได้อ้า
โอ้นี่มันท่อนี่นาว้าว
เดี๋ยวๆๆใจเย็นนะ คุณจะลงท่อไปเลยเหรอ
เตะ
ไปกลับ
มากลับฟาร์ม
ชอบจังเลยพอเปิดรถปุ๊บประตูเปิดด้วย ไปทุกคนช้อปปิ้งเสร็จแล้วได้เวลากลับฟาร์มแล้ว
ใช่โคตรเจ๋ง
ที่กลับบ้านอันไหน จะจุดไฟก่อน
ไป
ถ้าจุดไฟอ่ะเรากลัวทางมืด
โอ้โห
จะปักทำไมเดี๋ยวไฟเดี๋ยวไม่ต้องปักโอ้โฮไข่กระเด็น โอ้โฮ
ขับไป
มีปักไฟด้วย
กลัวมืดไหม กลัวมืดกลัวมืด
ก็
ไม่กลัวครับผมกลัวรถไหม้มากกว่า
อันตราย
มันจะมืดอะไรเนี่ย
โอ้โฮ นี่มันเกมขับรถแข่งหรือไงเนี่ยมี minimap ต้องเล็ดลอดจากไฟด้วยเหรอครับ โอ้โฮข้างหน้า
เขาเรียกว่าซ้ายซ้าย
อุปสรรคผมใช่ไหมเนี่ย โอ้โฮนั่นไงอุป
โอ๊ ย โอ๊ย
สรรคมาอีกแล้ว
โอ๊ย เธอละขับยังไงอะภาษาอะไรเนี่ย
ด่วน เธอนั่นแหละเลิกเล่นไฟสักทีจะขับรถแล้วไปชนไฟเลย
ครับสุดยอดไปเลย ทำไมอุป
คนฉัน
สรรคผมเยอะจัง สงสารรถคันหลังบ้างไหมครับ โอ้โห อุปสรรคอย่างเพียบเลย และไอ้คนขับรถก็พยายามเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาไปอยู่นั่นแหละ แม่เอ้ย ยิ่งหนักเลยคราวนี้3-4 อันโอ้โห2 อัน3 อันอื้อหือ สาธุครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย ถึงไหนแล้วเนี่ย คนถือแผนที่มองทางหน่อยมัวแต่เล่นอยู่ได้
โอ้ยติดไฟติดไฟโอ้ย
ไงเนี่ยดิ ถึงสักที
ครูฝากดับไฟหน้าป้ายด้วยเดี๋ยวป้ายไฟลุก
โอ้โห
ก่อนที่คุณจะบอกอ่ะคุณดูสภาพผมก่อนตอนที่ผมขับรถเนี่ยเบี่ยงไปเบี่ยงมาเอียงไปเอียงมาอยู่
ยังจะจุด
แม่มเอ้ยโอ้โหต้องดิฟเข้าบ้านอีกโอ้โหคุณพระคุณเจ้าให้ตาย
เอาลง
ลงแล้วลงแล้ว
เถอะ
ลุงบอกโอ้กลับมาแล้วเหรอกลับมาแล้วค่ะลุงอเล็ก
โอ้โห
แล้วยังไงอะหนูต้องปลูกยังไงอะ
รอเช้าก่อนไหมมาปลูกกันกลางคืนเลยเหรอ
อุปกรณ์ปลูกอยู่ไหนอะ
โอเค
นอนฮะนอนฮะ
นอนให้แบบว่ามันส่างก่อน
นอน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 
ดูมาตรงนี้สิทุกคน
เนี่ยตรงที่ผมอยู่
มา
อ่ะโซล่าไปตรงโซล่าก่อนก็ได้ครับ
รถแทรกเตอร์สำหรับเก็บเกี่ยว
มาแล้วค่ะ
โอ้โ
เฮ้
โอ้
อ
ห โอเคโอเค
ก่อน
เอาขึ้นไม่ได้ขึ้นตามไม่ได้ด้วย
เฮ้ยนี่ไง มีให้ปลูกด้วยนะมีของให้ปลูกในกล่องด้วยมีสตรอเบอรี่ 4 อัน
เฮ้ย โค ดูนั่นสิคนโปรดได้ดิ
อะ ไหน
ไหน
เฮ้ยนี่มันกล้วยคุณพระ โอ้โห
เก็บอุ้ยเก็บได้ด้วยเหรอ
ได้โอ้โหโอ้โหล่วงล่วง
เฮ้ย โอ้โห
โอ้กล้วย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 
โอ้ยเมล็ดกล้วยเหรอเมล็ดกล้วยป้าเมื่อกี้ที่ร่วงมา
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
ว้าว
เออทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น่าจะแค่
เอ๋
ไถได้อย่างเดียว
เฮ้ยเอาที่ไถอันนั้นไงที่ไถอันนั้นน่ะคุณครู
แทรกเตอร์
หรือมันคือที่พรวนดินนะสวัสดีอุ้ยตาย
เออที่ไถนะที่ไถนะ
เฮ้ย เฮ้ยตัวแรกครู
อะไรเหรอ
เย
อะไรเหรอ่
อะไรอะ
เฮ้ย
ไปยืนบนกล้วยเฉย
เฮ้ย โอ้โหโคตรจ้าบ
เขาเรียกว่าอะไรนะตานีนะตานีผล
นางตานี
โอ้ จะ
ตานีผล
ขาดเมดก็อยากเป็นนางตานีซะละ
โอ้โอ เนี่ย
อ๋อ
สวัสดีค่ะครูกะ
โอเคโอเค
โอ๊ย โซล่าเว้ยเอาไปจากไหนเนี่ย
อยู่ตรงนั้นน่ะไม่เห็นเหรอ
เขาไปเอาเครื่องบินมาแล้วเดี๋ยวนะ ยอด
ไม่เห็นได้เลยอ่ะ มันไม่เห็นทำอะไรกับผักได้เลยน่ะ คุณครูไม่ไหวแล้วนะ เนี่ยขอคุยกับลุงหน่อยสิให้มาทำงานอะไรก็ไม่รู้
ปกติผมก็เห็นคุณลุงเขายืนอยู่ตรงนี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้เขาหายไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
ไหนลุงคนไหน
เจอแต่ลูกสาวลุงอะ
ลุงเขาไม่รู้อยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่ไงนี่ไงผมเจอคุณลุงแล้วฮะ
ทำอะไรแถวนั้น
แกอยู่ไกลมากเลยเนี่ยแกมาเดินชิลอยู่ตรงเนี้ยแกโบกมือให้ด้วยลุงอเล็กเนี่ย
ลุงอเล็กโอ้โหหนีมาอยู่ตั้งไกลลุงอเล็กนี่ไม่ไหวแล้วนะลุงคือข้าวของในฟาร์มลุงอะใช้งานอะไรไม่ได้เลยนะลุงเอ้ย
อืมพอดีมันเก่าแล้วนะโทษทีนะ
ลุงแล้วลุงจะให้หนู
นี่มันจะเก่าแล้วล่ะ
ลุงแล้วให้หนูช่วยงานลุงในไงฮะในแปลงผักทำอะไรไม่ได้เลยให้หนูแมนนวลเหรอไม่ไหวนะลุงแปลงลุงใหญ่
อืมบางอย่างก็ต้องใช้มือในการทำสิสาวน้อย
เอางี้ลุง
โอ้โห
พวกเราต้องมาช่วยงานลุงเพื่อให้ลุงมีกิจการที่ดีขึ้นใช่ไหมหนูช่วยและลุงหนูไปปล้นในเมืองมาเอารถมาให้ลุงเพียบเลยนะลุงเอาเงินไปเอารถไปขายแล้วเอาเงินไปใช้จ่ายธุรกิจจ้างคนอื่นแทนแล้วกันนะคะลุงนะ
ระหว่างเขาคุยกับลุงเนี่ยเพนเถอะเพนเถอะดูท่าแล้วเพนเถอะ
ว่าเราต้องหนีเถอะลุงแกฉุนเฉียว ลุงแกฉุนเฉียวมากเลยเพื่อน
ลุง ไอ้พวกนายจะหนีไปไหนกันไปด้วยฉันไม่เอาแล้วลุงลาก่อนเอาของมาเงินไปขายแล้วกันนะเราช่วยลุงแค่นี้
เฮ้ยพวกแกจะไปไหนพวกแกจะไปไหน
ไปแล้ว
มาก่อนกลับมาก่อน
ไปแล้ว
กลับมาหาฉันเดี๋ยวนี้ไอ้พวกเด็กบ้า
โอ้
ไม่เอาแล้ว
ยไม่เอาละไม่เอาละ
ลุงแกฉุนเฉียวลุงแกฉุนเฉียว
โอ้นี่เพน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 วิ่ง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 
เร็วเลยเร็ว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  เร็ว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 วิ่ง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 
ไป
สับตีนแตกไปเลยพวก
ออกจากเมืองนี้กันนะมือออกจากเมืองนี้กัน
เดี๋ยวมี
ไปออกไปจากเมืองนี้อ๋อ
คนผลักหลังผม มีคนผลักหลังผม
ขับเครื่องบินไป
ขับเครื่องบินหนีเลยนะ
แล้วเขา ขโมยรถมาให้ลุงแล้วเราก็ขโมยเครื่องบินลุง
ไป ออกจากที่นี่ ไป ไป ออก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 
รอฉันด้วยรอฉันด้วย รอฉันด้วยรอฉันด้วยรอฉันด้วย ไปเลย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 
どんな言葉でも表せないこの僕の愛。たまに。
แม่งเอ้ย ลาก่อนพวกนายฉันจะอยู่ต่อยกับลุงเอง
แล้ว
ไม่เห็นเลยนะอยู่ตรงไหน
ทำไมเธอไม่มานั่งดีๆมันนั่งอะไรเนี่ยน่าเชื่อวะเนี่ย
แม่งเอ้ ย ฉันจะอยู่ต่อยกับเพื่อนกับลุงเองไม่ต้องห่วงนะพวก
คุณครู
นาย
ไม่นั่งซ้อนท้ายด้านหลัง
สอนท้ายได้ที่ไหนเรามันแน่นได้แค่นั้นเองครับไส้
สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ